สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมื้อนี้ก็ เสาร์วันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้องมาเล่นกับเด็กน้อยเนาะ พอดี มาเล่นกับสตาร์และสติ๊กนะครับผม เดี๋ยวให้สตาร์สติ๊กทักทายพี่น้องกันเนาะ ครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับสตาร์โอ้ยพี่น้องเลย ไปย่างหาฉี่ใส่จุกหมองเนาะเป็นสตาร์มานี่หน่อยเลยลูกเร็วสตาร์มานี่หน่อยเร็วมานี่หน่อยมานี่หน่อย มานี่หน่อยนะเห็นไหม เขาเดินหา ตรวจสอบความเรียบร้อยในบ้านครับ ตรวจสอบกลิ่นเนาะตรวจสอบกลิ่น ก็เป็นวิถีชีวิตของเขาครับพี่น้อง เขาเป็นสุนัขเนาะเขาก็ มีหน้าที่ป้องกันภัย ให้ทบ้านเนาะ มีสัตว์เลี้ยงสองตัวครับพี่น้องมีสติ๊กอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งสติ๊กเนาะครับผม ครับพี่น้องนี่สติ๊กอยู่นี่สติ๊กอยู่นี่จ้าสติ๊กอยู่นี่นะ <laughs> ครับผมพอดี อาบน้ำให้เมื่อวานนี้ครับพี่น้อง เนาะ เดือนละสามเทื่อนะครับเนาะเพราะว่า น้องเป็น หมาพันธุ์หน่อยเนาะอาบดูบ่ได้นะครับ เดี๋ยวก็สิเป็น ปอดบวมเนาะ หมาพันธุ์หน่อย เลี้ยงไว้พี่น้อง การเลี้ยงหมา สุนัขเขานี่มันช่วยหยังเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่า มันมีผลทางด้านจิตใจเนาะเขาก็มีชีวิต ก็เป็นหนึ่ง ใน ชีวิตครอบครัวอนุนำโขงครับ สติ๊กและสตาร์นะครับผม ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจในคลิปอนุนำโขงทุกคลิปนะครับบ่ว่าจะเป็นคลิป short คลิปสั้นคลิปยาวนะครับผมอนุนำโขงก็พยายามสิทำคลิป ส่งไปให้พี่น้องเฮา ได้สื่อสารกับพี่น้องเฮาเนาะได้สื่อสารกับพี่น้องเฮาพี่น้องก็สิได้รับ คลิปดีๆหลายๆทางหลายๆมุมหลายๆมองของอนุนำโขงเนาะครับ บางวันก็สิไปถ่ายทะเลส่งให้พี่น้องเฮาได้เห็น ความสวยงามของคลื่นทะเลไทยเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องทุกๆคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมมีเอียงกะ ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อคนเฮาอายุหลายมานี่มัน โรคภัยไข้เจ็บมันหลายครับผมเนาะ โดยโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายเฮาเฮาบ่รู้ล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะมันสิเกิดหยังขึ้น แต่ว่าเรื่องการดำเนินชีวิตนี่มันก็หนีบ่พ้นคือกันเนาะเรื่องการต้องมาดูแลความปลอดภัยของเจ้าของนะครับ บ่ว่าจะเป็นการทำงาน นะครับการเดินทางนะครับต้องใช้ยานพาหนะ ก็ให้พี่น้องทุกๆคนดูแลสุขภาพดูแล อย่าประมาทในการใช้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะการเดินทางก็ ให้ระมัดระวังนะครับ การใช้รถใช้ถนนนะครับเวลาไปทำงานมาทำงานนะครับเฮาก็ ดูแลกันดูแลทางด้านจิตใจนำเด้อพี่น้องเด้อร่างกายแข็งแรงแล้วจิตใจก็ต้องแข็งแรงนำเนาะ ครับผม อานนท์นำพงก็ทำงานกับพี่น้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกมื้อเนาะ ด้วยการเฮาใช้ชีวิตเฮาก็จำเป็นต้องทำงานนะครับ หนึ่งในนั้นก็ต้องทำงานที่สุจริตเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเป็นกำลังหลักของ ชาติบ้านเมืองเนาะ เอออย่าทำให้ เจ้าของหรือว่าผู้อื่นมีทุกข์เนาะ ถึงมันสิทุกข์ไกมันทุกข์หน่อยๆนะครับอย่าเบียดเบียนคนอื่นนะพี่น้องเด้อ ดูแลเจ้าของให้ดีแล้วจังไปดูแลคนอื่นเนาะ อืม บ่ว่าสิเป็นระดับประเทศหรือว่าบ่เป็นระดับสังคมของเฮาสังคมไทยของเฮานะครับตอนนี้มันก็ ค่อนข้างจะ ซีเรียสเนาะ ค่อนข้างจะมีความทุกข์หลาย ย้อนเพื่อนบ้านมาเบียดเบียนแต่ว่าเฮาก็ต้อง ให้รู้ทันมันนะครับให้รู้ทันมันให้อยู่กับปัจจุบันทุกขณะ บ่ว่าสิเป็นผู้นำบ่ว่าสิเป็นอะไรก็แล้วแต่ผู้นำครอบครัวผู้นำสังคมนะครับ อืมระดับหมู่บ้านระดับครอบครัวระดับตัวเฮาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลให้ดีนะพี่น้องเด้อ ทุกคนนั่นล่ะนะครับเนาะฮักและคิดฮอดทุกคนเด้อพี่น้องอานนท์นำโขงก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับเนาะทำงานครับผม ทำมาหาเลี้ยงชีพเนาะ จำเป็นนะครับจำเป็นเพื่อเฮาสิบ่ได้เบียดเบียนคนอื่นเนาะครับบ่ได้เบียดเบียนเจ้าของ ก็ให้ทุกๆคนมีสติในการใช้ชีวิตครับผม ยืนเดินนั่งนอนเนาะ ไม่ว่ากายวาจาใจเฮาก็ให้สุจริตเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม เอาเวลานี้ก็เบิดแล้วพี่น้องอานนท์บางโขงก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเนาะ ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อคลิปนี้เด้อ คลิปหน้าสิได้มาทำคลิปให้พี่น้องเฮาได้ชมในโอกาสต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งแล้วพี่น้องอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวกินน้ำก็โอ้ แปลเข้าไปหกโมงเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ก็ได้เนาะ ฝากพี่น้องไว้ให้พี่น้องติดตามอานนท์นำโขงในเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิป อานนท์นำโขงในโอกาสต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะ นะครับอานนท์นำโขงสวัสดีครับ